ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆนะครับพร้อมตลับครับ เนื้อแห้งเก่ามากนะครับ น่าจะเป็นพระชุดวัดระฆังนะครับพิมพ์นี้นะครับ พระสมเด็จ บ้านๆเก่าๆสวยๆองค์ที่หนึ่งครับ คราบความเก่าเดิมๆนะครับงดงามนะครับเนื้อแห้งๆครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆ องค์ที่หนึ่งครับ พร้อมตลับนะครับ ต่อกันด้วยองค์ที่สองนะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับพระสมเด็จ สวยมากครับเนื้อหามวลสารนะครับเก่าสุดๆนะครับ ของดีค่ำนี้ครับด้านหลังก็จะมีคราบความเก่านะครับ ได้มาแบบนี้นะครับ บางมากนะครับและมีน้ำหนักนะครับพระสมเด็จเก่าสวย แห้งสุดๆครับองค์ที่สอง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามนะครับพระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับลำดับที่สาม สุดยอดแห่งความสวยและสมบูรณ์นะครับเนื้อแห้งเดิมๆครับลำดับที่สาม ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่ามากครับลำดับที่สาม สวยงามมากนะครับแห้งๆเก่าๆเดิมๆนะครับ มีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่สามครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่นะครับเก่าสวยสมบูรณ์นะครับลำดับที่สี่ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับเก่าและงดงามมากครับ เป็นคลื่นๆนะครับด้านหลังนะครับน่าจะเกิดจากการกดพิมพ์กับกระดานสมัยก่อนครับ องค์ที่สี่ครับพระสมเด็จยอดนิยมสวยๆให้ชมกันชัดๆนะครับยิ่งส่องยิ่งเพลินนะครับ เนื้อสวยเก่ามากครับ องค์ที่สี่นะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆ ต่อไปก็พระสมเด็จปกโพนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับของเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับ พระยอดนิยม พระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ เนื้อสวยงามนะครับมีพระทิพย์นะครับรองใต้ฐาน เนื้อเก่ามากครับพระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆ สุดยอดแห่งความเก่านะครับได้ธรรมชาติความเก่าครับ องค์ที่ห้านะครับองค์นี้นะครับพระสมเด็จปกโพสวย ลำดับที่ห้าครับ วัดรังสีกรุงเทพมหานครนะครับนานๆมาทีนะครับสวยแชมป์ครับ มีหน้ามีตานะครับสภาพเดิมๆเก่าๆพิมพ์ลึกคมชัดครับพระกุวัดรังสีนะครับกรุงเทพมหานครครับ กุหลาบเก่ายอดนิยมนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับพระกุวัดรังสีนะครับสุทธาวาสกรุงเทพมหานครนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับใกล้เคียงกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับตามประวัตินะครับสร้างตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าครับ ร้อยกว่าปีแล้วนะครับพระวัดรังสีพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อผงนะครับ มาใหม่ล่าสุด ต่อก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อขี้นกเขาเบ้านะครับสุดยอดหายากพิมพ์นิยมนะครับมาใหม่นะครับสวยแชมป์นะครับ เนื้อขี้นกเขาเป้านะครับหนึ่งในตระกูลเนื้อหาเนื้อหามวลสารนะครับสุดยอดหายากครับ เป็นการเทหล่อโบราณนะครับพิมพ์นิยมมีฟันนะครับ เนื้อขี้นกเขาเบ้าครับ องค์นี้สวยสุดๆนะครับสวยกว่าทุกองค์ที่เคยได้มานะครับพิมพ์ลึกคมชัดครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ หล่อช่อนะครับ ฟอร์มสวยน่ารักครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ พร้อมตลับนะครับเก่าสวยเดิมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ หลังยันนะครับเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงปู่ทวดเหรียญเสมาครับ ประมาณปีศูนย์ห้านะครับรุ่นนี้นะครับ พร้อมตลับเก่าๆสวยๆลมดำครับ สมบูรณ์มากนะครับมาใหม่ล่าสุดครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์ห้า วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับพร้อมตลับเก่านะครับ สวยงามคลาสสิกครับประสบการณ์สูง ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ เนื้อเทานะครับพิมพ์เข่าโค้ง สุดยอดแห่งความเก่าหนาสวยรอยตอกตัดเก่าคลาสสิกนะครับ พระนางพญานะครับกู่วัดนางพญาพิษณุโลกครับมาใหม่ล่าสุดครับของดีรอบค่ำนี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ วันนี้บุกบ้านเสือเก่านะครับ ท่านเป็นคนที่ชื่นชอบสะสมวัตถุมงคลดังๆทั้งนั้นนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ ตอกตัดเก่าสวยงามนะครับพิมพ์ใหญ่เข่าโค้ง ต่อไปก็เป็นพระนางพญานะครับองค์ที่สองนะครับ พิมพ์อกนูนใหญ่ครับสุดยอดแห่งความเก่าสวยสมบูรณ์มีหน้ามีตาครับ พระนางพญายอดนิยมครับ สวยงามมากนะครับ นานมากเลยนะครับที่ไม่มีเข้ามานะครับพระนางพญาอกนูนใหญ่ครับ เนื้อดินนะครับเก่าสวยสมบูรณ์ครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระนางพญายอดนิยมกุวัดนางพญาครับจังหวัดพิษณุโลก สวยงามนะครับอกนูนใหญ่ครับ ต่อไปก็เป็น เหรียญเต่าหลวงพ่อหลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับจังหวัด นครปฐมครับ เหรียญเต่ายอดนิยมครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้ครับ สวยงามมากนะครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญเต่า หลวงปู่หลิวครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับจะเห็นรอยตัดชัดเจนนะครับ ขอบข้าง เหรียญพญาเต่าครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับปลดหนี้นะครับ ท่านใดที่มีหนี้มีสินนะครับ นำไปใช้พุทธคุณนะครับ รุ่นปลดหนี้ครับ สวยเดิมนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิว ต่อกันด้วยพระนดินนะครับ พระกุวัจนะสงครามกรุงเทพมหานครครับ สวยแชมป์องค์ดารานะครับ พิมพ์ลึกคมชัด พระกรุยอดนิยมครับ วัชนะสงครามกรุงเทพมหานคร ของเข้าใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับ สวยๆเก่าๆทั้งรายการนะครับ โดยเฉพาะสายพระกรุ มีเข้ามาหลายรายการนะครับ เนื้อชินเนื้อดินนะครับ สวยแชมป์ครับ กุวัชนะสงครามครับ เนื้อดินเก่าสวย ต่อไปก็เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ วัดมหาธาตุนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ ไม่ได้ใช้นะครับ พระเก่าเก็บบ้านๆครับ พระสมเด็จอรหังพิมพ์คะแนน พิมพ์เล็กนะครับ สวยงามมากครับ พระสมเด็จอรหัง เก่าคมชัดนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆ มาใหม่ๆล่าสุดครับ สุดยอดหายากนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ พระคงลำพูนครับ เป็นพระกรุโบราณนะครับ จังหวัดลำพูน สุดยอดพระสายเหนียวครับ เนื้อเทานะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ พระคงลำพูนครับ มีหน้ามีตาสภาพแชมป์ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ พระคงลำพูนครับ เก่าสวยสมบูรณ์ มาใหม่ล่าสุดครับ อี พี ที่สามร้อยหกสิบหกครับ มีหน้ามีตานะครับ สวยงามนะครับ มีรอยพับชัดเจนครับ ต่อไปก็เป็นพระพิจิตรนะครับ พระพิจิตรชินเขียวครับ พระลีลาสองหน้าครับ นานๆมาทีนะครับ พระพิจิตรชินเขียว สวยเก่าและงดงามมากครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ช่วงเดือนสุดท้ายของปีนะครับ นำสมบัติเก่าแก่นะครับ ของคนรุ่นเก่ามาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ ดูง่ายๆนะครับ พระลีลาสองหน้าครับ พิจิตรชินเขียว แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและก็โชคลาภนะครับ ไขขึ้นเต็มสวยงามนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม